สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Blade Arts นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาโชว์การปราบบอสทั้งหมดภายในเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูฝีมืออันไก่กาละเล่ของผมกันนะฮะ เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ เราจะมาตบกับบอสตัวแรกนะครับ มันเสียงอะไรกัน เกมนี้นะครับ ก็เป็นแบบ Hack Slash นะครับ เกือบโดนงับด้วยเมื่อกี้ กำลังจะพูดอยู่เลยแม่คำรามใส่ต่างหาก จะรอดไหมเนี่ยฉัน มา เกมนี้ต้องเล่นแบบลุกแล้วก็รับนะครับ มันค่อนข้างจะยากนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งแนวนี้ด้วย เข้าไปฟันฟันฟันแล้วก็กันนะฮะ ฟันมาอีกที มันวอล์กไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย โอเค ไม่โดนหลบได้ เฮ้ย กันก่อน อื้อหือ อยู่ตรงช่วงห่างไม่ได้เลยว่ะ กันไว้ก่อนดีกว่า ตีไม่ได้นะเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าตีสองทีติดเลยว่ะ อย่างพลาด อื้อหือ ดีนะไม่โดน โอ้โห สามจังหวะอีกแล้วพลาด ลืม โอ้โห โดนพ่นไฟใส่อีก ยิงหลบไม่ทันได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้ ขาสั้นนะฮะ เฮ้ย ไปไหนเนี่ย โอ้ย โดนงับอีกแล้ว พระเจ้าช่วย อย่านะ โอ้โห จระเข้ฟาดหาง อืม อืม เอาอีกแล้ว จุกไปไหน มันวอล์กกันแล้วนะฮะ เอามาอยู่ใกล้ๆก่อน เออ เอ้า จ้วงไม่โดนอีก โอ้โห ว้าวเลยเมื่อกี้ อืม ขอฟันหน่อยครับ ไปไหน กันก่อน เออ อ้าว วอล์กอีกแล้ว โอ้โห ขยันวอล์กซะด้วย เออ หลบก่อน อืม ตีเข้าไป โอ้โห คำรามใส่อีก เติม เอช พี สักหน่อย กินหญ้านะฮะ ต้องบอกว่าสมุนไพร <laughs> กินหญ้ามันก็เกินไป เฮ้ย กันก่อน ขอจ้วงหน่อยหนึ่งทีก็ยังดี กันก่อน โอเค เออ ไปไหน โอ้โห เฮ้ย โอเค ไม่โดน โดนต้องรีบตี เฮ้ย สองทีพอ สามทีไม่ได้ เออ สองทีก่อนนะฮะ เซฟไว้ก่อน อีกนิดนึง ตามไป ตามไป หนีไปไหน เออ ไม่โดนเว้ย ไปชิดตัวไว้ก่อน กันกันกัน โอเค ช่วงสักสองที อ้าว วอล์กอีกแล้ว โอ้ย ไกลมันไม่ดี เดี๋ยวมันพ่นไฟใส่ เออ ได้อยู่นะฮะตรงนี้ กันก่อน เออ มา เดี๋ยวเราไปสวบมัน โอเค มีบอสตัวแรกนะเนี่ย ยังยากขนาดนี้เลย เนื่องจากว่า power เรายังไม่มีนะฮะ อืม วิ่งไปชมผลงานสักหน่อย มาต่อกันที่บอสตัวที่สองนะครับ อะไรที่เจอกับ cutscene แนวๆนี้นะครับ ผมก็จะเรียกบอสทั้งหมดนะครับ ถ้ามีการ fight แบบนี้นะฮะ ภาษายุ่นมาแบบรัวมากนะฮะ ต้องใช้ตัวช่วยเอานะครับในการแปลนะฮะ ถ้าคนสนใจเนื้อเรื่องนะครับ
よし、ここなら戦える。
มา แกไม่รอดแน่ เฮลิคอปเตอร์ เนื่องจากว่าผมมีพลังนะฮะ ทีเดียวจบเกมเลย ใช้พลังพิเศษของดาบนะครับ ง่ายดายอะไรสักขนาดนี้ ต่างจากบอสตัวแรกไปเลยนะครับ อ่ะไปกันต่อนะฮะ มาต่อกันกับบอสตัวที่สามนะครับ ในส่วนของ cutscene นะครับ ผมก็จะขอข้ามไปเลยนะฮะ มาเลยพี่เบเล่หมวกแดง อืม ฟันเข้าไปหนึ่งที ผมมีพลังแล้วผมโชว์เก่งแล้วตอนนี้ หมัดจะมาสู้กับดาบไว้หนู เออ ฟันอย่างเดียวก็พอ เฮ้ย ไม่โดน เอาใหม่ อืม ใช้พลังโชว์สักหน่อย อืม ยิงเข้าไป จบเกมนะฮะ ตอนนี้อาวุธผมก็ทำการอัปเกรดแล้วนะฮะ จะไปไฟกับบอสตัวถัดไปนะครับ สถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกัน
あの化け物の巣？
โอ้ my god อยู่ดีๆ ประตูก็ปิด หน้าหนี
なんとなく。
โอ้ my god ผีหลอกแล้วล่ะ ข้างหน้ามีศัตรูหนึ่งตัว มาเลยหนู มาเจออาวุธใหม่ของพี่หน่อย อัพมาอย่างดี มา ทำอะไร อืม กันได้เว้ย อืม ขอจ้วงหน่อย เอาดิ มาดิแลกปะล่ะ สายแรกอยู่แล้ว โอ้โห กระเด็นเลย อืม เอาเวทไปกินบ้าง เมื่อกี้พลาดเบย มา มันยิงอะไรวะเนี่ย ไปติดกับดัก นี่แน่ เขาเรียกว่าล่อเว้ย ล่อซื้อ แกล้งให้มันติดเท่านั้นแหละ วับเก่งเหลือเกิน เฮ้ยติด <laughs> อันนี้ติดจริง เฮ้ยกันก่อน เอาดิ ขอจ้วงธรรมดาหน่อย ผมอยากแลกอ่ะ โถ่เอ้ย วับหนีอีกแล้ว เฮ้ย ยิงหลบก่อน เออ มาล่อซื้อ ล่อซื้อ นี่แน่ ใกล้ตายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเวทพีไปหน่อยหนู เวทพีมันแรง มาดิ มา นี่แน่ เอาเวทไปกิน ตายไปเลย แมงมุมขยุ่มอะไร ขยุ่มพื้นไปเถอะไอ้น้อง มาเจอกับบอสตัวต่อไปกันนะครับ ในเรื่องของ cutscene ผมขอข้ามไปเลยนะฮะ ไป battle กันเลยดีกว่า มาเลยเจ้าผมทอง แกมันอาจทำร้ายผู้หญิง นี่แน่ เปิดก่อนได้เปรียบ เอาสายฟ้าไปกิน โดนแล้วก็ต้องโดนสับ เฮ้ย มันเคาน์เตอร์ อือเคาน์เตอร์ทำไม จ้วงอะไร ผมต้องหมุนตัวพี่นะฮะ เอาดิ มาแลกก็แลกดิ เอาดิ สายแรกอยู่แล้ว เออ สับเข้าไป เฮ้ย สับทับเข้าไป <laughs> เขาเรียกว่าวนนะฮะ วนโจมตีเรียบร้อย จบไปอย่างง่ายๆ มาลุยกับบอสตัวถัดไปนะฮะ อาวุธที่มาเต็มนะครับ กามนี่แน่นปึกมาเลย มา มาไฟกันเลยดีกว่า
別にあんたらの私有地ってわけでもないだろ。
เปิดก่อนได้เปรียบยิงด้วยเวท ยิงไป ยิงให้หมดนะฮะ ยิงให้หมด หมดแล้ววิ่งหนีดีกว่า เฮ้ย มาตึกตักตักอะไร อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวผมขอ เออ ขอควงสักหน่อย อืม ตายแล้วเถอะแก บึกแล้วไง พอมีดาบดีอัพมาเยอะก็เก่งแบบนี้นะฮะ โอเคครับ ไปลุยกันต่อนะฮะ วิ่งดุกดิกมาแล้วนะฮะ รอบนี้นะครับจะเจอสองต่อหนึ่งนะฮะ
へえ、美女二人のお出迎えか。は
แม่สองสาว
しちゃうね、どうも。
นี่มันเป็นการลุมชัด
とぼけた男ね。
ๆ โอเคมา เราจะข้ามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ
喜んでもらって嬉しい。
ไปไฟกันเลยดีกว่า ขอซับหน่อยจ้า แม่สองสาวมา แลกกันไปเอาดิ อืม โอ้โห ตีคอมโบเยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย อือหือ มาเป็นชุดเลยนะ แม่คุณ อืม เก็บไปหนึ่ง ล้มลงไปนอนกับพื้น
パッと。貴様よくも。
โอ้โห มีคำรามนะฮะ มันจะเพิ่ม Attack Damage อือหือ ฟันเยอะเหลือเกิน กันแต่ เอช พี ผมก็ลดนะ แต่ลดน้อยนะฮะ ดีกว่าโดนเต็มๆ เอาดิ แลกกันไป ระเบิดเส้นทาง แล้วก็เดินอย่างเท่ๆนะครับ พระเอกมันก็ต้องแบบนี้แหละ เปิดฉากกันนะ เฮ้ย ลูกอะไร ลอยผ่าน ไหน หันไปดูซิ โอ้โห ตัวบาลักกักนะฮะ นี่มันราชาแมลงชัดๆ มาเริ่มเลย ตอนนี้ข้าพเจ้าก็มีอาวุธใหม่แล้วนะครับ ไปไหน เฮ้ย มันยิงอะไรมา เฮ้ย กระโดดหลบ เฮ้ย มันมีสองลูกด้วย โอ้โห ดูมันทำ อ้าปากแล้ว เอาเวทไปกิน กิ้งหลบ โอ้โห กิ้งหลบไม่ทัน เอาเวทไปกินอีกทีนึง เดินไปไหน ตามอย่างนี้ต้องตาม เกรดพลังเวทผมหมดแล้ว เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่โดน ไม่อยากได้ เออกระโดดหลบ อ้าว โดนดอกที่สองเฉย ขอสับหน่อยครับ อืม ดาบนี้ฟันได้แค่สองทีนะฮะ คอมโบมันน้อยจัง เฮ้ย โอ้โห กระโดดไวไป สับหน่อยจ้า เข้าไหมเนี่ย โอ้โห หนีไวอีกด้วย ไปไหน ไม่ เฮ้ย มันยิง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่ยอมโดนหรอก อือหือ ลูกกลมๆมาเลยเมื่อกี้ ยังกับแบล็คโฮล ไปไหน ขอชาร์จให้เต็มก่อนแป๊บนึง เฮ้ย กระโดดหลบ เออ มีสองลูกเป็นไง ตีลังกาหลบหน้าหลบหลังด้วยเมื่อกี้ โคตรเท่ โคตรฟุกนะฮะ บอกเลย ไปไหน ยิงไปแล้ว เออ เออ เอา กระโดดช้าไปได้ไงวะ ไม่ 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 ผมไม่ยอมโดน เอา โดนเลย สปาร์กอีกแล้วนะฮะ ขอสับก่อน เอา สับไม่โดน ขอจ้วงก่อนแป๊บนึง เกรดผมจะเต็มแล้ว อืม ขออีกชุดหนึ่งนะฮะ กะไม่แม่นเลยเรา มามา เกรดผมได้แล้วนะฮะ กระโดดหนึ่ง กระโดดสอง อาปากเลยพี่ เอา เอาไปกิน แลกกันไป เป็นไงล่ะ เจอพลังเวทผม เอา ยังไม่ตายเลยเนี่ย ผมจะตายแทนละ เออ ยิงไปอีกดอกหนึ่ง เรียบร้อยนะฮะ แหม่เวทแรงก็แบบนี้แหละ วิ่งโชว์ชัยชนะสักหน่อยนะฮะ รอบนี้มาเจอกับพี่ผมขาวนะครับ มา กันก่อนได้เปรียบนะฮะ ตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย มันจ้วงไกลว่ะ กันก่อนนะฮะดิสวนสวน โอ้โห โดนดาบไฟฟันวนด้วย ธรรมดาที่ไหน พี่ผมขาวนี่โหดเอาเรื่องนะฮะ นี่แน่ อืม มีวาร์ปหนี ไปไหน นี่แน่ โอ้โห โดนดาบไฟจ้วงไปเลย พลังของพี่แกคือแรงเหลือล้น อืม เอาดีสวนได้ไหมอ่ะ เข้าปะวะ น่าจะไม่ค่อยเข้านะ เอาดีครับ ฟันหลังเลย เอาดีครับ เอา นี่แน่ ยิงไปดิ วาร์ปอีกแล้ว โอ้ ขยันเหลือเกิน อือหือ ยิงขึ้นไฟ บ้าเอ้ย โดนอีกแล้ว เออ กันได้ สวนกลับได้ไหมอะ เอาดิ เอาไปกิน อืม เอาคืน เข้าไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยเข้านะฮะ อือหือ ขยันจ้วงเหลือเกิน มาอีกแล้วนะฮะ เอา สวนกลับไม่เคยได้ เออ ให้ได้อย่างงี้สิ อืม ขอสักหน่อย เอาไปกิน อืม เฮ้ย มัน <laughs> มันอะไรของมันวะเนี่ย เอ้า ทำไมรอบนี้โดนน่ะ เมื่อกี้ยังกันได้เลย อะไรกันครับเนี่ย เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่แน่ สวนไปดิ เอาอีกแล้วนะฮะ เอ้า กันไม่ได้แล้วเห็นไหม งงจังเลย เดี๋ยวก็กันได้ เดี๋ยวก็กันไม่ได้อะไรวะเนี่ย อืม โอ้โห ผมจะตายแล้วว่ะ เอาไปกิน เอาดิ มา แลกกัน อืม เกือบตายนะฮะ ลืมไปเลยว่ามียา เป็นไงล่ะพี่ผมขาว จะวายร้าย
よりしろとして選びしこの体、その能力侮るでないぞ。
มาเลยครับมา โอ้โห มาถึงกระโดดก่อนเลย เฮ้ย อืม นี่แน่ ไปไหน นี่แน่ สับอย่างเดียวนะตอนนี้ เอ้ย ไม่ยอม ใช้เวทสู้ด้วย ผมก็มีเวทนะ นี่แน่ สวนดิ ไปไหน นี่ ใช้ไป โอ้ย หมดแล้ว โอ้ย โดนน้ำแข็ง บ้าเอ้ย เจ๊อย่าทำอย่างนั้น โอ้โห เวทมนต์เหลือล้นเหลือเกิน อีกนิดเดียว มีโล่ด้วย โอ้ย อื้อหือ ไม่ เออ เรียบร้อยนะฮะ บางตัวก็ปราบไว บางตัวผมก็ปราบช้านะฮะ
なんとかできたが。
ความเก่งแต่ละตัวมันไม่เท่ากันไง ลุยกันต่อนะครับ ก่อนที่จะสู้กับบอสตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะมี puzzle ให้แก้นิดหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นการไล่เรียงพลังที่เราได้รับมานะครับ โอเคมา อันดับหนึ่งนะครับ เลือกอันที่สามนะฮะ โจมตีด้วยเวทไปแล้วนะฮะ พลังดาบนั่นเอง ข้อต่อไป อันที่หนึ่ง เรียกเป็นข้อซะแล้ว นี่ยิงสายฟ้านะครับ แล้วก็เลือกอันสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการโชว์อาวุธที่ได้รับด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นมีดคู่นะครับ เอ้ยไม่ใช่มีดต้องบอกว่าดาบสั้นนะฮะ แล้วก็อันที่สองนะครับ ดาบไฟนะฮะอันนี้ เวทก็ยิงเป็นระเบิดไปเลย อันสุดท้ายก็คืออันที่สี่นะครับ เป็นเหมือนอันติมานะครับท่านี้ ในการแก้ปริศนาก็จบลงนะครับ เราจะได้ไฟกับบอสตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ Let's go เอาละครับ ตอนนี้ก็จะสู้กับบอสตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ
原初のもの。
ป๊าบ คำรามใส่อีกแล้วนะฮะ หัวสีแดงมาเลย ไม่ได้งอกหัวเดียวนะครับ พาเพื่อนมาด้วยอีกสองหัว
いやらしくはあるけどね。
หัวเดียวมันไม่พอสินะ
そうそうやられるもんかよ。
พวกแกนี่มันชอบหมาหมูจริงเลย อะไรครับพี่มา แป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนพลังแป๊บ จะต้องใช้ลูกแก้วสุดท้าย อ้าว เลื่อนผิด เปลี่ยนพลัง ต้องใช้อันติมานะฮะ อาวุธเทพ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดนะครับ ให้เปลี่ยนขวดยาแป๊บนึง อ้าว ยิงเข้าไป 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 อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการปราบบอสนะครับ ตัวสุดท้าย เนื่องจากว่าลองถูกลองผิดมาเยอะแล้ว ยิงเข้าไป เออ ซัดเข้าไปให้หมด เอาดิ โอ้โห โดนกระแทกไปหนึ่งที แม่เกือบจะ perfect game แล้วอีกนิดเดียวเอ้ย ยาหมด แป๊บนึงนะ ต้องใช้โหลนี้แล้ว ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เออ ล้มไปดิ สามหัวแล้วยังไง หลังจากปราบบอสตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเข้าสู่ cutscene นะครับ ก็จะได้พบกับฉากจบเกมนะครับ
これで。
ผมก็ขอข้ามไปเลยนะครับ เอาละครับ ในการโชว์การปราบบอสนะครับ ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ